สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันใหม่นะครับ กับสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ สมุนไพรพื้นบ้านชนิดนี้เรียกชื่อว่า เข็มแดงใหญ่นะครับ ต้นเข็มแดงใหญ่ นี้เป็น พืช ประดับ เป็นพืช มงคลนะครับ แล้วก็ มีสรรพคุณทางด้านยา พื้นบ้านด้วยนะครับสำหรับ สรรพคุณทางด้านยา ก็มีสรรพคุณ หลายอย่างด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับสำหรับ สรรพคุณทางด้านยาที่ ชาวบ้าน พื้นบ้านได้ ได้มีการ ใช้กันมา ตั้งแต่ ตั้งตั้งแต่โบราณมานะครับ อันนี้เรียกว่าสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ สำหรับต้นเข็มนี้ เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลสำหรับปลูกไว้ ตามบ้านเรือน ตามสำนักงาน ตามสถานที่ราชการต่างๆนะครับ เป็นพืชมงคลนะครับเป็นไม้ประดับที่สวยงามมากนะครับ ต้นเข็มแดงใหญ่นี้ก็จะมีสรรพคุณ ทางด้านยาหลายอย่างด้วยกันนะครับ สรรพคุณทางด้านยาก็ มี มีดอกนะครับใช้ดอกนะครับ ใช้ดอก ดอกนี้ก็จะ นำมา นำมาตากแห้งนะครับ นำมาตากแห้งแล้วก็ นำมาตากแห้งแล้วก็ เอามาบดเป็นเป็นผงชงเป็นน้ำชานะครับชงเป็นชากินนะครับ แก้ไอนะครับ แก้บิดนะครับ รักษาโรคปวดประสาทนะครับ ช่วย ในการย่อยอาหารนะครับ สมานแผลภายในทุกอย่างนะครับ เป็นยาสงบระงับนะครับเป็นยาสงบระงับ ประสาท เป็นยาสงบระงับประสาทระงับประสาทระงับการอาการปวดนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสรรพคุณเกี่ยวกับดอกนะครับใช้ดอก หรือจะนำมาต้มก็ได้นะครับต้ม ต้มเอามารับประทานนะครับต้มแล้วก็นำน้ำมารับประทานนะครับ เป็น เป็นชาสดก็ได้นะครับเป็นน้ำต้มดอกสดนะครับ หรือต้มดอกแห้งก็ได้นะครับ อันนี้มีสรรพคุณทางด้านยานะครับเกี่ยวกับดอกนะครับ สำหรับ การใช้ รากนะครับการใช้ราก คือนำรากมาต้มนะครับ ต้มสดก็ได้ต้มแห้งก็ได้นะครับ นำรากมาต้มนะครับ รับประทานน้ำนะครับช่วยขับเสมหะนะครับ ช่วยขับเสมหะ รักษา โรคกำเดานะครับรักษาเลือดโรคกำเดานะครับ <coughs> บำรุงธาตุไฟนะครับ บำรุงธาตุไฟ แก้อาการบวมของแขนขา ตามตัวนะครับ โรคตานะครับแก้ เกี่ยวกับ โรคตานะครับ ตาพิการ ตามองไม่ดีตามองไม่ชัดนะครับ ขับน้ำดีนะครับแก้ท้องเสียนะครับ แก้อาการบิด แก้การติดเชื้อนะครับ ช่วยเจริญอาหารนะครับสำหรับ การใช้รากนะครับนำรากมาต้มสดก็ได้ต้มแห้งก็ได้นะครับ อันนี้คือสรรพคุณ ทางด้านยาของ ดอกเข็มแดงใหญ่นะครับ รากเข็มแดงใหญ่นะครับ อันนี้ เขาเรียกว่า ต้นเข็มแดงใหญ่นะครับก็ มีสรรพคุณ ดังที่กล่าวมานี้นะครับ หากผู้ใดสนใจก็ นำไปทำต้มรับประทานหรือว่าบอกต่อๆกันไปเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ